สวัสดีครับน้องปาล์ม
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนาะครับผมก็มาหาน้องปาล์มครับมาตามต่อแนวทางความฝันของน้องครับอ่าในงวดนี้ก็ทำคลิปของน้องช้าหน่อยครับเพราะว่าน้องปาล์มก็ส่วนมากแล้วก็คือเปิดเทอมแล้วก็ไปโรงเรียนเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ครับ ก็ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ครับก็เลยมาตามต่อแนวทางของน้องปาล์มให้กับท่านผู้ชมครับ อ่าน้องปาล์มก็บอกว่าน้องปาล์มฝันแล้วเนาะ
ฝันแล้วค่ะ
ครับฝันได้กี่วันแล้วลูกฝันนี้
ฝันได้เมื่อคืนนี้แล้วค่ะ
อ๋อ ก็คือว่าถ้าลุงมาก่อนนั้นก็ไม่ได้ฝันเพราะว่าหนูก็ยังไม่ฝันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับเดี๋ยวให้ปาล์มเล่าให้อ่าท่านผู้ชมฟังหน่อยลูกว่าน้องปาล์มฝันว่ายังไงบ้างครับในงวดนี้ลูก
หนูฝันว่าหนูอะขับรถไป หา หนูฝันว่าหนูขับรถไปหาป้าค่ะ ไปหาป้าอยู่ที่ขุนหาญ และหนูก็ขับรถไปพอไปถึงบ้านป้า หนูก็เข้าไป หาป้าตามปกติที่หนูเคยเข้าไปค่ะ แล้วหนูก็ เดินเข้าไปหนูก็เห็นไอ้ยายทวดแล้วก็ป้าญาติพี่น้องมาหมดเลยค่ะ ก็เห็นอยู่ที่บ้านป้าค่ะ บ้านป้าไพค่ะ แล้วหนูก็เดินเข้าไปหนูก็เห็นว่าพวกเขาร้องไห้กันเต็มเลยค่ะ หนูก็เลยไปหนูก็เลยเดินไปถามยายทวดว่า ยายทวดยายทวดเป็นอย่างเขาคือทำไมเขาถึงร้องไห้กันเยอะจังคนก็บอกว่า ก็ป้าไพเองอะตายแล้วหนูก็เลยบอกหือตายยังไงเมื่อคืนหนูยังโทรคุยกับป้าอยู่เลย แล้วทีนี้หนูก็เดินไปดูหนูก็เห็นว่าป้าแกนอนแบบนอนนิ่งๆอะค่ะ เหมือนคนแบบ ตายแบบ ตายแบบไหลอะค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้หนูก็เดินไป แล้วทีนี้หนูก็ไปกราบป้าค่ะ แล้ว ก็ไปรดน้ำป้า แล้วพอหนูออกมาค่ะ หนูก็ หนูก็เดินขึ้นรถค่ะ เพื่อจะกลับบ้านค่ะ แล้วทีนี้หนูก็ตื่นเลยค่ะ คือแบบตื่นเร็วมาก
อืม ก็คือว่าน้องปาล์มเนี่ยเนาะในรอบนี้ฝันว่าตัวเองขับรถ ขับรถคันไหนไปลูก
ขับรถของ <coughs> แม่ไปค่ะ ของตานี่แหละค่ะ
เป็นรถรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ครับ
รถยนต์ค่ะ
อ๋อในความฝันนี่ตัวเองขับรถยนต์ไป
ค่ะ แต่ในชีวิตจริงขับยังไม่เป็นเลยค่ะ
อ๋อแต่ในเรื่องจริงนี่ตัวเองขับรถไม่เป็น
ค่ะ
อ๋อขับไปที่บ้านเกิด
ใช่ค่ะ
ที่อำเภอกันทรลักษ์อำเภออะไรนะ
ไออำเภอขุนหาญค่ะ
อำเภอขุนหาญเนาะ
ค่ะ
ครับครับอ๋อก็คือฝันว่าตัวเองขับรถยนต์กลับไปที่บ้านเกิดคือที่อำเภอขุนหาญ
ค่ะ
แล้วก็ไปเจอญาติพี่น้องลุงป้าน้าอา
ค่ะ
ใช่ไหมแล้ว อ่า ไปได้ข่าวว่าป้าของตัวเองเสียชีวิต
ค่ะ
ครับในบ้าน ในบ้านของตัวเองใช่ไหมลูกในบ้านเกิดของตัวเอง
ในบ้านของป้าเองค่ะ
อ๋อในบ้านของป้าป้าภัยใช่ไหม
ในบ้านของป้าภัยค่ะ
ที่ ครับครับ
อยู่นั่นเขามีบ้านอยู่สามหลังค่ะตอนนี้ทุบไปแล้วหลังหนึ่งเหลือแค่สองค่ะ
ครับ อ๋อ
บ้านป้าศรีหลังหนึ่งบ้านป้าภัยหลังหนึ่งค่ะ
อ๋อครับครับแล้วหนูก็ไปแล้วก็เขาก็บอกว่าป้าภัยเนี่ยเสียชีวิตแล้วกำลังทำพิธี
ค่ะ ค่ะ
อ่าจัดงานศพให้อยู่
ใช่ค่ะ
ครับหนูก็เลยแปลกใจตรงที่ว่า อ่าเมื่อวานยังโทรคุยกับป้าอยู่เอ๊ะทำไมป้าเสียเร็วจัง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับครับในความฝันนี้ได้ถามสาเหตุสาเหตุการตายของป้าไหม
ถ้าความฝันเหรอคะผมไม่ได้ถาม
ไม่ได้ถามนะแต่รู้ว่าอ่าพวกลุงป้านาอาบอกว่าป้าตาย
ใช่ค่ะ
ครับก็เลยเข้าไปกราบแล้วก็ ไหว้ป้ารดน้ำศพ
ค่ะ
ครับแล้วก็กลับ ใช่ไหม
กลับออกมาค่ะ
ครับครับ
กลับขึ้น
แล้วบ้านบ้านเลขที่นี่น้องปาล์มจำได้ไหมบ้านเลขที่เท่าไหร่ลูก
บ้านเลขที่เอ๋บ้านป้าบ้านเลขที่สิบหกค่ะ
บ้านเลขที่สิบหก
ค่ะ
อ๋อ ก็น่าจะเกี่ยวกับบ้านเลขที่ด้วยเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วอายุป้าล่ะลูกอายุป้าภัย
อายุป้าห้าสิบสองย่างเข้าห้าสิบสามแล้วค่ะ
อ๋อห้าสิบสองย่างห้าสิบสาม
ค่ะ
ครับครับแล้วรถ รถคันที่หนูขับไปที่หนูเรื่องเรื่องจริงนี่ขับไม่เป็นแต่ในฝันเนี่ยว่าตัวเองขับไปคนเดียว
เรื่องจริงเขาไม่เป็น ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็ขับไปถึง อำเภอขุนหาญบ้านเกิดของตัวเองเนาะครับครับทะเบียนรถอะไรลูก
ค่ะ ทะเบียนรถแปดไอแปดห้าค่ะ แล้วก็สี่แปดค่ะ
แปดห้าสี่แปดเนาะ
ค่ะ
ครับครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะแนวทางความฝันของน้องปาล์มเนาะ
ค่ะ
ครับครับ ไอ้ น้องปาล์มไอ้ในความฝันเนี่ยก็คือว่าที่หนูเห็นญาติพี่น้องเนี่ยเขามามุงดูเนี่ยเยอะไหมลูก
เยอะค่ะ
มีชาวบ้านมีอะไรมาด้วยไหม
มีค่ะ
อ๋อครับครับก็คือเป็นงานศพหนูจำได้แม่นเลยใช่ไหมลูก
จำได้แม่นเลยค่ะ
ว่าเป็นป้าของตัวเอง
ค่ะ
อืมครับครับ โอเคเนาะเดี๋ยวหนูยกตัวเลขให้ท่านผู้ชมดูหน่อยลูกอันนี้เนาะที่หนูให้ให้ลุงเขียนให้เนาะแล้วก็โทรอันนี้คือหนูเล่าให้ยายฟังใช่ไหม
ค่ะ เล่าให้ฟังแล้ว
ครับแล้วก็ยายตีตัวเลขให้ใช่ไหม
ค่ะ
ครับครับก็คือตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ ทะเบียนรถก็แปดห้าสี่แปดครับทะเบียนรถยนต์ครับ อ่า อายุของคนที่ตายก็คือป้าของน้องปาล์มครับห้าสิบสองย่างห้าสิบสามปีครับ บ้านเลขที่ที่คนตายเสียครับก็คือ บ้านเลขที่สิบหกครับ บ้านเลขที่สิบหกเนาะลูกเนาะ ครับก็มีประมาณนี้ครับส่วนทะเบียนรถแปดห้าสี่แปดก็อย่าลืมตัดเล่นด้วยครับถ้านำไปประกอบการเสี่ยงโชคครับก็คืออาจจะเป็น แปด ห้า สี่หรือว่าห้า สี่ แปดหรือว่าแปด สี่หรือว่าแปด แปด แล้วก็ห้า แปด ห้า สี่ครับท่านผู้ชมก็จะอยู่ในนี้แหละครับถ้าตัดเป็นสองตัวสามตัวเนาะน้องปาล์มเนาะ
ค่ะ
ครับครับน้องปาล์มแล้วไอ้เลขความฝันที่คุณยายตีให้หนูเนี่ยหนูจะชอบตัวไหนเป็นพิเศษลูก
หนูชอบอายุป้าค่ะ
อายุป้าก็คือห้าสิบสองย่างห้าสิบสามใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อครับครับ เพราะว่า น้องปาล์มเนี่ยครับท่านผู้ชมเวลาฝันเห็น คนตายเนาะรอบแรกฝันเห็นยายเสียชีวิตเอ้ย
พ่อค่ะ
ก็คือตา
ค่ะ
ตาเสียชีวิตเนาะเลขก็ออกอายุของตาเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วก็มาฝันเห็นยายที่หนูเรียกแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มาออก เลขอายุของแม่
ค่ะ
ครับครับแล้วก็มาฝันเห็น
ยายทวด
ยายทวดก็ออกอายุยายทวดอีก
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมรอบนี้น้องปามาฝันเห็นป้าครับ ก็ลองพิจารณาดูครับท่านผู้ชม ไม่แน่ครับอาจจะมาอายุของป้าก็ได้ครับแล้วก็เป็นเลขที่น้องปาล์มชอบด้วยครับก็คือเลขอายุห้าสิบสองย่างห้าสิบสามปีเนาะ
ค่ะ
ครับครับก็มีประมาณนี้ครับก็ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับงวดของวันที่สิบหกครับ พฤศจิกายนหกหกแนวทางความฝันของน้องปาล์มครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็อย่าลืมทะเบียนรถด้วยครับท่านผู้ชมครับ ครับน้องปาล์มครับในงวดนี้น้องปาล์มมีอะไรจะพูดถึงลุงป้าน้าอาไหมลูก
หนูขอให้ลุงป้าน้าอาถูกรางวัลที่หนึ่งทุกงวด แล้วก็ขอให้ลุงป้าน้าอาสุขภาพแข็งแรงค่ะเฮงๆรวยๆนะคะ
ครับอ๋อก็คือ น้องปาล์มอวยพรให้ว่าขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งครับให้ถูกรางวัลใหญ่ๆเนาะลุงเนาะ
ค่ะ
ครับครับแล้ววันนี้ไม่ได้กรีดยางวันหยุด
ไม่ได้ขีดค่ะวันนี้แม่แกะ
ไม่ได้หยอดน้ำกรด
วันนี้แม่แกะยาง
หนูหนูได้ไปช่วยไหมลูกจะไปช่วยไหม
ได้ไปอยู่ค่ะ
อ๋อก็จะไปช่วยแม่ต่อ
ใช่ค่ะ แม่ให้ช่วยแค่สองสามแถวแล้วก็ไล่ให้มาไอ้ล้างถ้วยล้างจานแล้วก็หุงข้าวรอค่ะ
อ๋อโอเคเนาะครับหนูก็ต้องช่วยยายเนาะลุงเนาะครับ
ค่ะ
เราจะได้ รู้ว่า วิธีการ หุงข้าววิธีการล้างจานวิธีวิธีการทำอาหาร
หนูทำเป็นแล้วค่ะ
วิธีการกรีดยางเราก็ช่วยยายช่วยตาไปลูกครับมันจะทำให้เรา เป็นคนที่เข้มแข็งครับเวลาเราไปเจออุปสรรคอะไรต่างๆก็ เราก็จะอยู่ได้ ครับครับก็มีประมาณนี้เนาะลูกเนาะครับครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับน้องปาล์มครับครับ